สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
กรีดยับ แม่ยกประชาธิปัตย์ซัดแรง ทำอะไรก็ไม่ผิดนะจ๊ะ ศาลอะไรต่างๆก็เข้าข้างยันเต นางกาญจนี วัลยะเสวี หรือติ๊งต่าง เจ้าของฉายาไฮโซสปอร์ตคลับ และแกนนำกลุ่มชาวไทยหัวใจรักสงบ ที่สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก กาญจนี วัลยะเสวี ว่า เพื่อนใน Facebook บอกว่าคอยดู พอใกล้ๆเลือกตั้ง ตอนจะส่งผู้สมัคร เดี๋ยวมันก็กัดกันอีก พอเลือกเสร็จไปแล้ว ตอนจะตั้งรัฐบาลก็กัดกันอีก เพราะมันจะแย่งตำแหน่งกัน แล้วถามหน่อยดิ ทุกวันนี้กับคนแจกกล้วยอะ แป้งอะ เคลียร์กันได้ยัง แล้วทั้งหมดนี้บ้านเมืองไม่ได้มีอะไรเจริญงอกงามขึ้นเลยถูกต้องอย่างที่มีบางคนว่าจะเขียนกฎหมายอะไรยังไง แต่ถ้าวัฒนธรรมการเมืองยังเหมือนเดิม ยังไงยังไง แม่งก็เฮงซวยเหมือนเดิม แล้วตรงไหนวะ ปฏิรูปการเมือง ปฏิรูปตำรวจอยู่ตรงไหน ช่างกล้าพูดออกมาได้ ผมทำมากกว่ารัฐบาลทุกชุด ถุย ไม่มีรัฐบาลไหนทำอะไรได้แบบนี้หรอก กู้ทะลุเพดานเงี้ย นี่ตั้งเท่าไหร่แล้ว ใช้กี่ชาติหมด แล้วศาลอะไรต่างๆ ก็เข้าข้างยันเตเนี่ย อภินิหารทางกฎหมายแม่งเยอะจริงๆ ยิ่งกว่าเทวดาอีก ไม่นับกล้วยอีก ไม่มีรัฐบาลไหนมีแล้ว แฮชแท็ก กะรายคาเก้าอี้ อิ อิ รวยกระจุก จนกระจายก่อนหน้านี้นางกาญจนีโพสต์ข้อความรัวๆว่ามารวมกันที่พรรคเฉพาะกิจทำอะไรก็ไม่ผิดนะจ๊ะ นะจ๊ะ คนชั่วย่อมช่วยเหลือคนชั่วด้วยกัน ไม่เห็นประโยชน์บ้านเมือง ขอสาปแช่งให้คนชั่วและครอบครัวที่ช่วยคนชั่วจงวิบัติ ช่วงนี้พักผ่อนสบายๆ ไม่อยากสนใจการเมือง ช่างหัวแม่มัน ไอ้ที่คิดว่ายังไงยังไงมันต้องผิด กลับรอด ทำให้อดคิดไม่ได้ว่าไอ้พวกที่มีคดีมันช่างเลือกข้างได้ถูกต้อง เพราะรอดสันดอนกันหมด จากนี้เหล่าพรรคเล็กที่ตั้งมาเพื่อหวังใช้ประโยชน์จากรัฐธรรมนูญ 60 ที่พรรคเล็กจะได้ประโยชน์ ก็กำลังเตรียมย้ายไปซบพรรคลุงเห็นชัดเจนเลยว่าการเมืองบ้านเรามันเน่าเฟะขนาดไหน พรรคลุงเตรียมกวาดดูดเข้าคอกเรียบวุฒเอาหมด คนไร้คุณภาพเน่าเฟะจากไหนมาเอาหมด เพราะอยากเป็นพรรคเสียงข้างมาก จากนี้คงจะมีการยุบพรรคเล็กอีกหลายพรรคย้ายเข้าพรรคใหญ่เยอะเพื่อหนีตายจากรัฐธรรมนูญ เลวไหมจ๊ะ ทำไมพลเอกประยุทธ์ไม่ยอมยื่นแสดงบัญชีทรัพย์สิน นักการเมืองต้องพร้อมแสดงความโปร่งใส จับตากวนลูกเจี๊ยบ พรรคเล็กพรรคน้อย ค่ายจิ๊บจิ๊บ หลังมีไพบูลย์โมเดล ไพบูลย์ นิติตะวัน ไม่สิ้นสมาชิกภาพสสหลังเลิกกิจการพรรคประชาชนปฏิรูป เข้าร่วมค่ายพลังประชารัฐ และได้เป็นรองหัวหน้าระดับตัวทำเกม จะลอกลายเดินตามตำรับพิเศษกันหรือไม่ โดยเฉพาะกติกาเลือกตั้งที่เปลี่ยนไป บัตร2ใบไม่เอื้อกับสภาเป็นพรรคลูกเจี๊ยบอย่างเคยแม้ค่ายเล็กๆทั้งหลายยังจะประสานเสียงสู้ต่อสู้ว้อยในเวลานี้ก็ตาม แต่อีกหลายพรรคก็จดจ้องรอหาบ้านใหม่เข้าเสียบกันอยู่เหมือนกัน อย่างไรก็ดีที่รีรอก็น่าจะเป็นเพราะยั้งเกมประเมินทิศทางลมในสถานการณ์ของกติกาเลือกตั้งเหมือนจะนิ่งแต่ยังไม่นิ่ง บัตร2ใบตามร่างรัฐธรรมนูญใหม่ฉบับแก้ไขยังมีคนแอบลุ้นจะพลิกคว่ำพลิกหงายหากนายกตัดสินใจยุบสภาเร็ววันนี้ก่อนที่จะมีการบังคับใช้รัฐธรรมนูญใหม่อย่างเป็นทางการ นั่นก็เท่ากับกลับไปใช้กติกาเดิมบัตรใบเดียวพรรคเล็กค่ายน้อยก็ไปต่อได้เลยไม่ต้องเร่งแล้วก็ยังลุ้นอีกขยักถึงมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแล้วแต่ต้องรอร่างกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญทั้งร่างพรบเลือกตั้งร่างพรบพรรคการเมืองหากเกิดกรณีฉุกเฉินยุบสภาก่อนมีกฎหมายรองที่คาดว่าจะเสร็จอย่างน้อยน่าจะครึ่งค่อนปีและถึงเวลานั้นหากปั่นป่วนก็ยังมีเวลาเลยดึงจังหวะดูสถานการณ์ได้เช่นเดียวกันกับพรรคเกิดใหม่ประกาศสู้สู้กันทุกค่ายทั้งไทยสร้างไทยที่เจ๊หน่อยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานพรรคมั่นใจเต็มสูบนอกจากแต้มเมืองกรุงสนามถัดบรรดาขุนพลผู้สมัครระดับเกรดได้ลุ้นก็ทยอยเข้ามาเติมพรรคเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านอยู่ภาคอีสานให้เข้าเป้าค่ายตัวแปรแถมอาจอัปเกรดถ้าทัพสี่กุมารเคลียร์เรื่องที่นั่งที่วางกระเป๋าลงตัวคลิกเมื่อไหร่ก็ได้ลุ้นใหญ่เช่นกัน ขณะที่พรรคกล้าของกรจาติกวณิชหัวหน้าพรรคเดินหน้าปั้นสเปคเก็บแต้มคนรุ่นใหม่คนชั้นกลางไว้เป็นทุนก่อนตัดสินใจอีกครั้งหรืออีกหลายพรรคที่ประกาศเดินหน้าต่อก็ขอแค่สอยได้สักแต้มจากระบบเขตหรือปาร์ตี้ลิสต์ตามกติกาใหม่ตีกระแสให้ฟูจนได้เข้าสภาก็เข้าเป้าเพราะการเมืองยุคนี้ทุกแต้มมีคุณค่าและค่างวด ในสภาวะที่พรรคใหญ่ค่ายหลักกำลังปั่นชื่อปั่นหน้าตาขายของลวงกระแสหลอนตัวเองกันแทบทั้งนั้นทั้งพลังประชารัฐเพื่อไทยประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยสลับกันออกมาโชว์ชื่อบัญชีผู้นำรอบต่อไป อวดเชียร์คนตัวเองจนผู้ชมชักเอียนเลี่ยน การเมืองเรื่องป้อมค่ายเริ่มขยับคึกคัก เพราะอยู่ในห้วงที่ต้องลุ้นกันเป็นขยักขยักกันไป แม้ไทม์ไลน์เลือกตั้งเป็นทางการ ต้องรอรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขประกาศใช้ และใช้เวลาร่างกฎหมายลูก หนำซ้ำ บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกและรัฐมนตรีกลาโหม ยืนยันในบทผู้นำประเทศกับภารกิจสำคัญ จัดประชุมเอเปกไว้ยาวถึงปลายปีหน้า และขอเวลาอีก 5 ปี แต่นักการเมืองจัดอยู่ในประเภทระแวดระวัง ไม่ประมาทเหตุฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ โดยเฉพาะในภาพรวมบ้านเมืองที่ยังแกว่งคลื่นลมแปรปรวนได้ตลอดยุทธจักรการเมืองก็วูบไหว อยู่นิ่งได้ยากไปตามๆกัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์และไทยรัฐ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ